หลายประเทศทั่วโลกนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ประเทศอังกฤษเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวเช่นเราไป Stonehenge นะครับเราไปเห็นว่ามีหินอะไรต่างๆหรือไปหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่นักท่องเที่ยวจะค้นหาข้อมูลนะครับก็เป็นโครงการของทางหน่วยงานเทศบาลในพื้นที่ก็จะติดตัวบลูทูธพลังงานต่ำนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าตัวแท็กเนี่ยเล็กๆตามร้านอาหารทั้งหมดนะครับร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่จะให้บริการข้อมูลกับนักท่องเที่ยวในฐานะที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราจะทำยังไงที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับในโครงการวิจัยเนี่ยเราต้องการที่จะ finding หลายๆส่วนก็คือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมันเหมาะสมกับสภาพอากาศเราหรือเปล่านะครับการสื่อสารเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับเราก็ได้ทำงานวิจัยแล้วก็ได้ค้นพบคำตอบในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นจุดที่มานะครับตั้งแต่เริ่มต้นโครงการ ตัว broadcast ของมันเนี่ยสามารถที่จะไปติดตั้งแล้วก็ใช้พลังงานก็คือใช้แบตเตอรี่เนี่ยครับก็คือมันอยู่ได้เป็นระดับหลักปีนะครับปี สองสาม ปีนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนในการ deploy เทคโนโลยีจะต่ำสมมติว่าเทศบาลบอกว่าช่วงนี้มีแมงกะพรุนไฟนะครับที่จะเตือนนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำต้องระมัดระวังหรือห้ามลงเล่นน้ำนะครับบางทีไปติดป้ายอะไรต่างๆเนี่ยคือนักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถที่จะจะทราบได้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเตือนนักท่องเที่ยวแบบเรียลไทม์นอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยผมมองว่าทางทีมนักวิจัยมองว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะติดตั้งไอ้ป้ายนะครับโดยที่มีตัวไอ้ บี แอล อี หรือ Bluetooth พลังงานต่ำเนี่ยนะครับตามถนนหนทางนะครับเราสามารถที่จะเตือนนะครับแจ้งเตือนเช่นว่าจุดตัดทางรถไฟนะอันตรายโค้งร้อยศพนะครับกับผู้เดินทางนะครับตรงตรงนี้ก็เป็นผมว่าก็น่าจะสร้างประโยชน์ได้มากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็น real time content ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะได้รับข้อมูลตรงนั้นได้ นี่คือเป็นประโยชน์นะครับของของตัว บลูทูธพลังงานต่ำก็ที่เรียกว่าเป็น proximity broadcasting นะครับก็คือว่าเป็นการให้ข้อมูลในระยะสั้นๆ ในระยะในพื้นที่ตรงนั้นครับระยะ สามสิบ เมตร มันคือเหมือนกับสถานีวิทยุอันหนึ่งครับแล้วคอนเทนต์เนี่ยมันเป็น live content ได้ เราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปที่จะอัปเดตข้อมูลนะครับ